ลูกและสามีอยู่กันเป็นครอบครูมีลูกสาวหนึ่งคนลูกคิดว่าลูกโชคดีแล้วที่มีลูกสาวคนนี้เพราะเขาเป็นคนที่ช่างพูดแล้วก็เรียนหนังสือเก่งอยู่ในระดับตนๆพูดอะไรไปเขาก็สามารถที่จะเข้าใจได้ และก็เข้าใจความรู้สึกของเราและผู้อื่นได้สามารถที่จะสอนเพื่อนที่เรียนด้วยกันได้กิจกรรมของทางโรงเรียนเขาสามารถที่จะแสดงออกได้ดีคุณครูทุกคนชื่นชมเขาในวันศุกร์ที่9มิถุนายน2543 เวลาประมาณ16.30นลูกและสามีได้ไปรับเขาที่โรงเรียนเพื่อที่จะเป็นงานสัมมนา,าที่บริษัทจัดขึ้นที่อำเภอหัวหิน <c oughs> เราหวังว่าเราจะไปสนุกและก็พักผ่อนกันที่นั่นเราก็เป็นเด็กที่ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดแต่ณวันนั้น ลูกก็ไม่มีโอกาสได้เลี้ยงดูเขาอีกเลย oh. เนื่องจาก oh. เหตุเกิดที่บานแพ้วสมุทรสงครามรถเกิดเสียหลักพุ่งชนรถสองแถวที่จอดอยู่ฝ oh. ากระโปรงรถด้านหน้าเปิดออกมาชนศีรษะของลูกสาวลูกจนสมองกระจาย oh. เสียชีวิตทันทีกระนั้น เธออายุสี่ขวบสามีของลูกกบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนตัวลูกเองต้องนอนอยู่โรงพยาบาลหมดสติอยู่ถึงสี่สิบสี่วัน oh. ทุกคนที่ไม่เยี่ยมคิดว่าไม่รอดลูกเองถึงแม้จะไม่ได้นอนหลับหมดสติแต่ก็จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย ลูกต้องผ่าตัดที่กรามสองครั้งหลังจากที่หายแล้วก็หมั่นทำบุญให้กับเขาลูกได้มีโอกาสเข้าวัดพระธรรมกายเมื่อปีพุทธศักราช2544โดยมีเพื่อนร่วมงานเป็นผู้ชักชวนรแล้วกับลูกก็มีญาติได้เข้ามาวัดด้วยเมื่อก่อน ลูกเมื่อคอยจะได้ทำบุญแต่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทำให้ได้สร้างพระธรรมกาลประจำตัวให้กับลูกสาวและตัวเองพร้อมทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็สร้างองค์พระและลานธรรมถวายแด่พระสังฆาธิการในนามลูกสาวหนึ่งองค์หนึ่งแผ่นส่วนสามีก็ได้บวชให้ลูกสาวยี่สิบวัน ปัจจุบันนี้ลูกก็ได้ใส่บาตรทุกวันแล้วก็ได้ทำบุญกับวัดพระธรรมกายอีกหลายหลายบุญบอยากจะเรียนถามหลวงพ่อเป็นกอ่อข้อถางนี้ค่ะเนี่ยสั้นดีหนึ่งเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุแล้วก็มีการพัดพระราชจากกันมีกรรมอันใดที่ลูกเคยก่อขึ้นหรือครอบครัวเคยทำคะสอง บุญที่ลูกได้ทำให้เขาโดยเฉพาะสร้างองค์พระให้เนะี่ยเขาจะได้รับหรือไม่สามอันนี้น่าสนใจเขาหนี้ลงมาเกิดใช่หรือไม่สงสัยจะไปถามใครกับรูที่มีรัิยมทางนี้เนี่ยเขานี้ลงมาเกิดใช่หรือไม่แล้วจะมาเกิดเป็นลูกของลูกได้อีกหรือไม่ สีจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้เขามาเกิดเป็นลูกของลูกอีโอผูกพันมากทีเดียวเนี่ยเราบอกกำลังน่ารักทีเดียวสี่ขวบครับ <Okay. S 2> ตอนเด็กๆนี่น่ารักทีเดียวนะ <laughs> เด็กเนี่ยทุกคนเหมือนผลไม้ <Okay. S 2> เหมือนลูกแมวเล็กๆพอโต,ตขึ้นมันน่าเคาะก็โลก <laughs> <laughs> พอาเขาเริ่มจะเป็นตัวของตัวเองแล้วนี่นะ okay. ม่เดือดึงก็มีเราเหมือนแมวดึงหางมันจะไปทางหัวเดึงหลังมันก็งอตัวพอดึงท้องมันก็โกงดือดึงแต่ตอนเล็กๆนี่น่ารักไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของเนี่ยอยู่ตรงกุฏิเทีอกา,ารภาวนาเห็น พ่อนกแม่นกสอนลูกนกให้บินให้หัดอาบน้ำอะไรเออมันก็น่ารักดีนะ <c oughs> แต่สักพักเดี๋ยวพอมันโตทางกันเห็นไล่ตีกัน <c oughs> ตีกันสะบอนหันแหลก <c oughs> เออก็แปลกดีเหมือนกันเลย <c oughs> น้าโอมติตอนนี้ก็น่ารักดีแหละ <c oughs> โตขึ้นจะน่ารักหรือเปล่าน่า <c oughs> ออมาดูเลย <c oughs> ลูกสาวประสบอุบเหตุเมื่ออายุสี่ขวบตายไปแล้วตายใหม่ๆนะเด็กก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะเพราะยังติดสัญญาว่าเป็นเด็กครสี่ขวบก็วนเวียนอยู่กับพ่อกับแม่นะตอนแรกเนะี่ยหลออกมาเนะี่ยจากร่างกายเดิม ก็มีรูปร่างเหมือนเดิมความรู้สึกกันเดิมตกใจพราะเห็นพ่อกับแม่เนะี่ยมีอาการบาดเจ็บ,บพ่อบาดเจ็บนิดหน่อยแต่แม่บาดเจ็บเยอะได้ตามพ่อไปทุกขนทุกแห่งเลยเนะี<อ>่ยเพราะแม่อยู่โงรงพยาบาลบพ่อไปไหนก็ตามไปด้วยแต่พ่อก็ไม่ได้รู้ว่าลูกตามไป ตาไมไปเลยเนะี่ยพอครบเจ็ดวันเจ้าหน้าที่ก็มาตามตัวโดยเจ้าหน้าที่เขาไปคอยตรงที่เกิดเหตุเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เรียกเด็กมาเลยเค,ครบเจ็ดวันพอเรียกชื่อเด็กก็แวบมาเลยอตรงนี้นเป็นหน้าที่ลแล้วแล้วเจ้าหน้าที่เขต ก็พาตัวไปจูงมือเด็กไปบอกว่าเจ้านะ่ะมีกรรมเก่านะเคยฆ่ามนุษย์ oh. เอาไวนะ้เนี่ยในตอนที่เขาเป็นเด็กวัยขนาดเดียวกับเจ้าเนี่ยแหละอ oh. ตอนนี้เจ้านะ่ะหมดอายุขายแล้วแต่ว่าว oh. ิบากกรรมเจ้านะ่ะยังมีอยู่ เจ้าเนี่ยจะต้องตายอย่างนี้อีกหลายครั้งนะ oh. เดี๋ยวเราจะพาเจ้าไปเกิดใหม่ oh. ว่าแล้วก็จูงมือเด็กพาไปหาบิดามารดาใหม่ oh. แล้วก็ขณะนี้ก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว oh. เป็นเด็กผู้หญิงเหมือนเดิม oh. วิบากกรรม ชาติในอดีตก็มีอย่างนี้เรื่องก็มีอยู่ว่าในอดีตสาวน้อยสี่ขวบนี้เนี่ยเคยเป็นแม่ทัพของพระราชาองค์หนึ่งถูกส่งไปตีหัวเมืองและกะตีได้ <Okay. S 1> กตีได้แล้วก็จับเจ้าเมืองและครอบครัวสำเร็จโทษ ทุกคนเลย oh. โดยเฉพาะลูกของเจ้าเมืองซึ่งยังเด็กอยู่ได้ถูกมัดติดกับหลักแล้วก็เอาถุงผ้าเนี่ยคลมุมทุบด้วยท่อนไม้จนตาย oh. นี่กรรมที่ทำไว,ตนนนนว้ตอนเป็นนักรบก็เป็นนักรักด้วยตอนเป็นนักรบก็เป็นนักรักด้วย พอออกจากบ้านไม่ก็พร้อมที่จะรักใครก็ได้ oh. ละจากโลกนั้นก็ไปตกนรกเพราะว่าห้าข้อเนี่ยครบหมดเลย oh. เป็นแม่ทัพในกองเนี่ย oh. มันต้องมีชั้นเชิงมีเทคนิคมีเล่ห์เหลี่ยมมีอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องกลนศึกที่จะเอาชนะคาศึก oh. เมื่อพ้นนรกมาแล้วก็มาเกิดเป็นผู้หญิง พอกรรมที่เป็นนักรักรเจ้าชู้ที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดจนเป็นที่รักของทุกๆคนในปัจจุบันเนี่ยแนะนำสั่งสอนคนอื่นได้ทั้งๆที่สี่ขัวพราะก็เคยเป็นแม่ทัพนี่แหละส่วนหลกกกร,รมในก็ใช้กันมาแล้วในมหานรกในอุสสะนรกขุมบริวารในยมโลก ไล่เลยไปตามลำดำับตอนนี้เป็นเพียงเศษกรรมเท่านั้นกรรมหลักๆใช้มาแล้วไม่ได้หนีมาเกิดนะลูกนะไม่ได้หนีมาเกิดจากสวรรค์ตามที่เข้าใจจากที่มีคนก็บอกนะนะเวลาอาแล้วก็ตามที่เข้าใจก็ว่าพอถึงเวลาก็จะมาตามตัวกลับคือหน,นีมาเกิดจากสวรรค์พอถึงเวลาจะ สวรรค์ก็จะตามตัวครบไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะอันนี้มันเป็นวิบากกรรมรเออมันก็มีคนเชื่ออันนี้มือเงินนะตามตัวกับสวรรค์อนะไรน่ยังก็ขคืนง่ายนะ <c oughs> ที่มา <c oughs> เจอเหตุการณ์พร้อมๆกันก็เพราะในชาตินั้นเองเนะี่ยตัวแม่ในปัจจุบันนี้นะก็ได้กเกิดเป็นพี่สาว พี่สาวซึ่งมีน้องชายเป็นแม่ทัพนั่นแหละอ oh. แต่พี่สาวนั้นไม่ได้เคยฆ่างกับใครนะ oh. ไปไเป็นเพียงสนับสนุน mm hmm. เชียร์ให้น้องชายเนี่ยไปออกรบให้กำลังใจเชียร์ทำให้เกิดความฮึกเหิมอ oh. ยินดีในการรบเ oh. พราะชาตินี้เนี่ยบุญกรรมประจบเหมาะ oh. ก็เลยมาเกิดเจอกันครับ oh. แล้วก็มาเป็นแม่เป็นลูกกันการพูดชี้สนับสนุนทำไม่ต้องมาผ่าตัดกรามถึงสองครั้งว้าวแล้วก็เคยเจออุบัติเหตุอย่างนี้มากระตัางหลายชาติแล้วนะส่วนสามีนะ่ะมันได้มีกรรมร่วมด้วยก็ได้ปลอดภัยครับและชาตินั้นก็เป็นสามีภรรยากันมีความผูกพันกันมานะครับ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากนะลูกนะให้มันสั่งสมบุญไปให้มันเยอะๆชีวิตในสังสารวัตมันก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวผลัดกันเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นเป็นอะไรต่ออะไรวนะนเวียงกันอยู่แล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำกันมาเนะี่ยบางทีเราไปเป็นลูกงเขาเป็นแม่บางทีเราเป็นแม่เขาเป็นลูก บางทีเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นปีป่าหน,ะนนะ้าน้องน้าอาอะไรกันไปเนะี่ยมันมันเป็นอย่างนี้ชีวิตที่สังวสรารวัตรพระนพสัมมาวิทธาจ้ึงตรัสไว้ว่าไม่มีใครที่ไเคยเป็นญาติกันเลยคเคยเกิดเป็นญาติแล้วเคยรวยกันมาแล้วคเคยจนกันมาแล้วแต่ว่า ยังไม่รู้จะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเดี๋ยวรวยเดี๋ยวจนแต่ตอนนี้สมัครใจจะไปรวยจะพบยพบ่้นนะสาธุใช่แรือปล่าจ๊ะ,ชะใช่ครับแล้วก็อยากจะรวยอย่างถาวรใช่ครับที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ยอมรวยรแต่ชาติต่อไปยอมรวยแล้วยอมครับยอมแล้วซีโรลลาบแล้วยอมแล้วนี่ยมันหมุนเวียนขันมาอย่างนี้ พะนั้นให้สั่งสมบูรณ์ให้มากๆนะลูกนะแล้วก็อุทิศส,ส่วนกุศสนแม่เขาแม้ว่าเขาเป็นกายม่รูยยังรับไม่ได้ก็มันจะมีจังหวะที่เขาพอจะรับได้แล้วก็ปฏิบัติธรรมะให้เขาถึงธรรมกายแต่ถ้าหากว่าอยากให้เขากลับมาเกิดเป็นลูกอีกก็พอจะมีทางนะเพราะว่าเขาเกิดมาเป็นมนุษย์ในตอนนี้กับพ่อแม่ใหม่เดี๋ยวก,ก็ตายอ,อีกอ๋อ อายุเขาจะสั้นครับมีกี่ครัวก็ตายแล้วก็อ,อ,อธิษฐานจิตเอาก็แล้วกันอนั่งกรรมเยอะๆแต่ถ้ามาเกิดเป็นลูกของเราอีกเขาก็ตายอายุสั้นแล้วเราก็กลุ้มอีก,กน,นะทุกข์อีกถ้าย่อไม่เขาอาศัยท้องมาเกิดตาย,ายบ่อยๆโดยเราไม่กลุ้มก็อธิษฐานไปนะลุงนะเพราะว่าเรายังมีเวลาอยู่อายุตั้งเยอะ Oh. สมมุติว่ามาเกิดกับเราตอนนี้เราอายุสักสามสิบปีอีกสปีเราก็34มสิบสี่เขาตายมาเกิดในท้องเราแล้เลี้ยงอีกสี่ปีเราก็38มสิบแปดเขาตายก็ไปเข้าท้องคนอื่นรเรากลุ่มเราก็อธิษฐานอย่ากให้เขามาเกิดอีกอีกสี่ปีเขาตายเราก็4ี่สิบสองพอมาเกิดเราเราก็สี่สิบหก ตายอีกแล้วกลุ่มอีกรอบที่สามที่สี่แล้วเขาก็ไปเกิดคนอื่นอเอาอย่างนี้ไหมลูกเออไม่เอาก็ไปคิดเอาพินิจ <c oughs> พิจารณาเอาให้ใทีนะจะเอากันอย่างไรอ <c oughs> อธิฐานเอาก็แล้วกันหรือว่าเราอธิษฐานให้เขาด้วยอนุภาพเป็งบุญขอให้เขาพ้นเวรพ้นกรรมเร็วๆย่นย่อระยะเวลาหรือ ให้มีโอกาสได้เข้าวัดแม่อายุยังยาวยังไม่รู้เรื่องรู้นาอะไรเนี่ยเอามาเข้าวัดก่อนให้ได้เห็นพระเห็นเนรมีโอกาสสั่งสมบุญปฏิบัติทำสองสามขวบสี่ขวบก็นั่งกับพิเภเห็นนุ่งพระเร็วกว่าแม่อีกเออไอ้อย่างนี้มีโอกาสที่จะพ้นเวรพ้นกรรมได้เร็วข้าก็อธิษฐานนะอาจารย์นี่ก็เป็นเคสต t a r สําหรับวันนี้โดยย่อ ส่งภาพถ่ายมาให้ดูน่ารักจริงๆนั่นแหละน่ารักจริงๆเลย,เ,ลยเด็กทุกคนน่ารัก <c oughs> เหมือนแมว <c oughs> เหมือนนกหงหยก <c oughs> ชอบส่งกระจกทั้งวันเลย <c oughs> <c oughs> แปลกดีเหมือนกันนะนกหงหยก